ครับวันนี้เราจะมารีวิวเครื่องเล่นเทป Walkman นะครับ AIWA HS JX 707 นะครับผมเป็นรุ่น top ตัวบาง ของ AIWA เขานะครับผมมาดูวัสดุกันนะครับ วัสดุก็คือ เป็น โลหะนะครับผม ฝาหน้าเป็นโลหะ ฝาหลังก็โลหะครับผมแล้วก็โดยที่มี รางถ่าน 3A 2 ก้อนนะครับ รุ่นนี้จะ อัดได้นะครับผมแล้วก็ มีวิทยุด้วย มี ระบบ Dolby C นะครับผมหัวเทปแบบ นี่ครับผม Amorphous นะครับผม หัวเทปรุ่นท็อป ของเขาเลยในยุคนั้น แล้วก็ระบบมีอะไรบ้างลูกเล่นก็จะมี Auto Reverse นะครับผม กับเทปอัตโนมัตินะครับแล้วก็ PLSS นี่ระบบ เกี่ยวกับเรื่องของความถี่ครับผม การเพิ่มความคมชัด DSL ในระบบเบส พัฒนาโดย AIWA นะครับ อันนี้ก็ถ้ามีรีโมทพอดีวันนี้ไม่มีนะครับรุ่นนี้ ถ้ามีรีโมทก็จะ กดใช้รีโมท นะครับกด on นะครับผมนี่เล่นถ้าไม่มีรีโมทก็สามารถเล่นที่ตัวเครื่องได้เลยครับผมกดเล่นที่ตัวเครื่องได้เลย แล้วก็ระบบ BBE นะครับผม ระบบ BBE ก็จะเป็น เพิ่มความถี่เสียงที่แบบเสียงแหลมๆนะครับ เพิ่มและเสียงจะ เวทีก็จะกว้างขึ้นนะครับผม จะไม่แคบฟังก็สบายขึ้น นะครับผมระบบ Dolby รุ่นท็อปก็จะเป็น Dolby ถึง C เลยครับ BC เลย นะครับ ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเปิดผมจะปิดหมด ชอบแบบ normal นะครับผม volume ก็มีอยู่10 ระดับนะครับผม แล้วก็ ตรงนี้ ใส่หูฟังนะครับใส่ แจ็คไมค์ส่วนใหญ่จะเป็น ที่เสียบเป็นรีโมท นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเสียงกันดีกว่า เป็นไง ครับผมใส่ถ่านนะครับ ง่ายๆเลย พกพาสะดวกเสียงดีมาก ใส่ถ่านนะครับผม รุ่นนี้สิ่งที่พิเศษนะครับผมคือว่า มีระบบเสียงนำทางด้วย เหมือน Navigator เลย แล้วก็ ช่วงนี้น่าจะเป็น โลโก้เล็กนี่คือถูกซื้อโดย Sony นะครับผมกิจการ AIWA ถูกซื้อไปแล้วแต่ว่าระบบเดิมๆก็ยัง โอเคอยู่นะครับผมแค่เปลี่ยนโลโก้จาก AIWA ตัวใหญ่เป็น AIWA ตัวเล็กนะครับ แล้วก็เวลาเล่นกดเล่นเนี่ยก็จะมีเสียงนำทางนะว่า คุณกำลังเล่น ไปด้าน forward หรือ reverse แล้วคุณ stop นะครับผม เดี๋ยวผมลองเสียงดู ทดสอบด้วย หูฟัง Sony รุ่น เป็น เดี๋ยวดูก่อน Sony MDR E454 ครับผม ฟังที่รีโมท Sony จริงๆถ้าฟังกับ V99 จะแจ่มมากครับตัวนี้ เสียบเข้าไป ลองเทปนะครับ โอเค เดี๋ยวทดลองกันนะ สักครู่นะครับ โอเค กด play มันจะบอกว่า forward playback กลับอีกหน้ามันจะบอกว่า reverse playback ถ้า stop ก็ stop มันก็จะมีเสียงนำทางก่อนครับ ไฮเทคมากครับสมัยนั้น โอเคครับผมหลังจาก ลอง test เสียงดูแล้วนะครับ รุ่นนี้จะเสียง เบสนี่มีมิตินะครับผม มีความลึกนะครับ เสียงร้องชัดนะครับเสียงดนตรีนี่แบบว่า ได้ยินแบบ แยกรายละเอียดดนตรีได้ดีมากๆเลยครับผม สมกับเป็นรุ่น top จริงๆถ้าฟังกับ ตัว AIWA V99 นี่ หลับคาหูนี่แหละครับ เสียงดีจริงครับรุ่นนี้ โอเคขอจบรีวิว เพียงเท่านี้นะครับผมติดตามมาคลิปหน้าต่อไปนะครับขอบคุณครับ